เม้งโชว์ฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตอน แบบนี้ก็มีด้วย 10 แข้งผู้ตรวจร่างกายไม่ผ่านด้วยเหตุผลที่ประหลาดที่สุดในโลกของลูกหนัง เม้งโชว์ฟุตบอลจะเผยถึง 10 เหตุการณ์การตรวจร่างกายที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกของโลกฟุตบอลให้คุณได้ตะลึงงันไปกับนิตยสารของ FFT ที่เม้งโชว์ฟุตบอลได้นำเรื่องราวมาจากหนังสือเล่มนี้ อันดับหนึ่งได้แก่ราเวล มอร์ริสัน อัจฉริยะฟันผุ ราเวล มอร์ริสัน คืออดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้มีเครื่องหมายการค้าอยู่ที่ความเป็นเจ้าอารมณ์และบ้าและมาด bad boy นอกจากนี้เขามีปัญหาที่น่าแปลกใจในช่วงสั้นๆของชีวิตการค้าแข่งอยู่กับเวสต์แฮมก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับเบอร์มิงแฮมซิตี้แบบยืมตัวในปี 2012 เขามีปัญหาเกี่ยวกับฟันผุถึง 7 ซี่ และนั่นคือเหตุผลที่เขาต้องถูกทีมคนค้อนส่งตัวกลับไปถอนฟันที่ประเทศอังกฤษ ขณะที่ทีมยังอยู่ในช่วงโปรแกรมปรีซีซั่นที่เยอรมัน และการรักษาสุขภาพปากของดาวเตะรายนี้มีราคาค่างวดถึง 28,000 ปอนด์เลยทีเดียว อันดับ 2 แฟร้งค์ ยอดนักรัก แฟรงค์เวอร์ทิงตัน ดาวเตะจอมเฉาโชโดนยกเลิกสัญญาจากฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ ไปอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 1972 หลังจากการตรวจร่างกาย และพบว่าเขามีความดันสูงจนเกินไปและสาเหตุที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ที่แบบไม่หยุดพักผ่อนหลังจากที่เวลลิงตันถูกส่งไปสงบจิตสงบใจอยู่ที่มายองกาแต่เจ้าตัวยังคงเพลิดเพลินกับการเป็นไอ้หนุ่มลันลาเขารวบสาวมานักต่อนัก ว่ากันว่าสาวๆในสต็อกของเขามีตั้งแต่มิสสหราชอาณาจักรจนไปถึงนางงามจากเบลเยียมเลยทีเดียว และนั่นคือเหตุผลที่เขาตรวจร่างกายล้มเหลวอีกครั้งในการย้ายไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในเวลาต่อมา ซึ่งแฟรงค์เวอร์ติงตันเรียกได้ว่าขาดน้ำจนหมดตัวแน่เพราะเขาคือนักเตะเพย์บอยคนที่ชอบลันลากับสาวๆตลอดเวลา อันดับ 3 จอห์น ฮาร์ทสัน ผู้ตรวจร่างกายทั้งหมด 4 ครั้งกว่าจะผ่านมีความเป็นไปได้ว่าการตรวจร่างกายครั้งนี้จะไม่ราบรื่นอย่างที่คิด นี่คือสิ่งที่เดวิดเมอร์เร่ประธานสโมสรของเรนเจอร์พูดถึงการตรวจร่างกายของจอห์น ฮาร์ทสันดาวยิงยักษ์ใหญ่ชาวเวลส์ก่อนหน้านี้บิ๊กจอห์นตรวจร่างกายล้มเหลวกับทั้งสเปอร์และชาลตัน แต่ก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอันใดเมื่อกลับมาตรวจร่างกายที่เชลติกคู่ปรับของเรนเจอร์กลับผ่านได้อย่างฉลุยนี่คือการตรวจร่างกายที่ดีที่สุดของผมเลยนะดาวยิงชาวเวลกล่าวหลังได้สัญญาจากเชลติกแต่ดูเหมือนว่าแฟนของเรนเจอร์จะไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ อันดับ 4 ฮินช์คลิฟหนนี้คุณต้องจ่าย ครั้งหนึ่งแอนดี้ ฮินช์คลิฟเคยเป็นเป้าหมายของอลันชูก้าประธานสโมสรคนเก่าของสเปอร์ แต่มันไม่เกิดขึ้นเพราะตัวของชูก้าเองที่เห็นว่าแบ็กซ้ายชาวอังกฤษรายนี้ดูจะไม่คุ้มค่าตัว 3 ล้านปอนด์ที่พวกเขาจะซื้อจากเอเวอร์ตันในปี 1998 อดีตประธานของสเปอร์ที่ต้องล้มดิวในขณะที่คริสเตียนโกรสกุนซือของไก่เดือยทองในเวลานั้นอยากได้ตัวของฮินช์คลิฟมาร่วมทีมเหลือเกินแต่ทว่าชูก้าคิดว่าดิวเป็นการลงทุนและการถลุงเงินของสโมสรโดยใช่เหตุยิ่งกว่านั้นยังมีข่าวลือว่าสเปอร์ได้ส่งบิลค่าตรวจร่างกายครั้งนั้นให้กับฮินช์คลิฟเป็นผู้จ่ายเงินเสียเองอีกด้วยหลังจากนั้นไม่นานชูก้าก็ได้นักเตะใหม่คือเปาโล ตราเมซานีที่ตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมของสโมสรลูกาโนในสวิตเซอร์แลนด์อันดับ 5 คาเมล ชิลาสผู้โดนหักหลังจากโลเวอร์หลังจากมีฤดูกาลที่สุดยอดกับเซลตาบีโก้ดาวยิงแอลจีเรียอย่างคาเมล ชิลาสตามความฝันไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ในปี 2009 ทว่ากุหลาบเพลิงดันกลับลำเสียอย่างนั้นด้วยการบอกว่าชิลาสตรวจร่างกายไม่ผ่านซึ่งทางเซลตาเองก็เปิดเผยเรื่องนี้ว่าแบล็กเบิร์นพยายามที่จะต่อรองราคาอีกรอบ 2 สำหรับค่าเหนื่อยของดาวยิงอีกครั้งในช่วง 11 ชั่วโมงก่อนตลาดจะปิดลงซึ่งทางเซลตาก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่ากองหน้าของพวกเขาฟิตแบบเต็มถังสุดๆในเวลานั้นอย่างไรก็ตามความยุติธรรมก็ยังพอมีให้เห็นในโลกของฟุตบอลเมื่อชิลาสได้ย้ายไปอยู่กับเฮาซิตี้แบบยืมตัวก่อนที่จะไปแจ้งเกิดด้วยการยิงกระจายในแรนส์ในปี 2011 ถึง 2012 ขณะที่แบล็กเบิร์นเองก็ต้องตกชั้นจากลีกสูงสุดอย่างน่าผิดหวังอันดับ 6 เจ้าหนุ่มอาบูมนุษย์กินคนไอ้หนุ่มคนนี้เดินทางกลับบ้านที่ไอวอรี่โคสต์และเขาอาจจะไปกินอะไรจนทำให้อาหารเป็นพิษก็เป็นได้ไม่แน่อาจจะเป็นมิชชั่นนารีหรืออะไรบางอย่างที่สิงเข้าไปในตัวเขาแฮร์รี่เนตแนบกล่าวเอาไว้เมื่อครั้งยังคุมเวสต์แฮมในปี 1998 หลังจากซามาซีอาบูกำลังจะย้ายมาจากแบรดฟอร์ดด้วยราคาที่เป็นสถิติสโมสรแต่ทว่ามันต้องถูกยกเลิกไปเพราะว่าการตรวจร่างกายล้มเหลวเพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับท้องในความจริงมันอาจจะเป็นโรคมาลาเรียก็ได้ใช่ไหมล่ะคุณแฮร์รี่อันดับ 7 อาซ่าไม่มีหัวใจที่เหมาะกับการเป็นนักเตะของลีดไม่มีอะไรง่ายเลยจริงๆสำหรับอาซ่าฮาร์ตฟอร์ดมิดฟิลด์ชาวสกอตแลนด์ของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสำหรับการย้ายไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดในปี 1971 ดีลดังกล่าวได้เจรจากันอย่างลุล่วงจนกระทั่งมันมาถึงตอนตรวจร่างกายได้มีการพบว่าหัวใจของอาซ่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อการค้าแข้งของเขาบางทีมันอาจหมายถึงการมีไขมันมากเกินไปอย่างไรก็ตามดาวเตะรายนี้ก็ยังเล่นฟุตบอลอาชีพจนถึงอายุ 41 ปีมันอาจจะเป็นไปตามข่าวได้บอกไว้ก็ได้แต่โทษทีเหอะผมเล่นฟุตบอลมากว่า 800 เกมซึ่งมันก็เห็นได้ชัดว่าหัวใจผมไม่ได้แย่อะไรมากเลยอาซาได้อธิบายอันดับ 8 ธิอาโก้ ม็อตต้าเกือบได้เล่นให้กับพอร์ตสมัธไม่มีความยอดเยี่ยมใดได้มาง่ายๆครั้งหนึ่งธิอาโก้ ม็อตต้า ก็เจอกับเรื่องแบบนี้เช่นกันในปี 2008 อดีตกองกลางบาร์เซโลนาได้รับการปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับแอตเลติโกมาดริดเพราะตัวนักเตะเองก็ใช้เวลาอยู่กับการรักษาตัวมากเกินไปและจะเป็นใครไม่ได้นอกจากจ่าแฮร์รี่คนดีคนเดิมที่เตรียมข้อเสนอพร้อมสรรพคุณที่เตรียมคนดีคนเดิมที่เตรียมข้อเสนอพร้อมกับสับให้ม็อกต้าเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพอร์ตสมัธแต่แล้วเขาก็ต้องพลาดเพราะการตรวจร่างกายไม่ผ่านที่แพลสันพาร์คอย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณหัวเข่าของเขาที่มีปัญหาหลังจากนั้นเขาก็พลาดสัญญากับลาซิ่งซานทาเดเช่นกันก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลด้วยการไม่มีสโมสรเล่นจากนั้นไม่นานเจนัวดึงเข้าร่วมทีมในเดือนกันยายนก่อนที่เขาจะโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดทำเอายักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างอินเตอร์คว้าตัวไปร่วมทีมหลังจากนั้นไม่นานเขาก็กลายเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมงูใหญ่เท่านั้นยังไม่พอเจ้าตัวยังได้สัญชาติอิตาลีและติดธงอัสซูรี่อีกด้วยณเวลานี้ม็อกต้ากำลังกวาดรางวัลมากมายอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงอันดับ 9 3 หนสำหรับฟาน นิสเตลรอยดาวยิงรายนี้ต้องใช้เวลาการรอการตรวจร่างกายถึง 3 ครั้งและต้องรอเป็นระยะเวลา 1 ปีแต่สุดท้ายแล้วลุดฟาน นิสเตลรอยก็ได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันเป็นการรอคอยอย่างคุ้มค่าเพราะเซอร์เล็กเฟอร์สันตามล่าดาวยิงจาก PSV และจ่ายเงินราว 18.5 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมในปี 2000 แม้จะมีการเปิดตัวผ่านสื่อแล้วแต่ก็ยังมีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับร่างกายหัวหอกชาวดัตช์คนนี้ทว่าวันต่อมาฟาน นิสเตลรอยต้องซวยอย่างสุดขีดเนื่องจากเขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงจนต้องทำให้เลื่อนการย้ายทีมออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลไม่มีใครจำเป็นต้องกังวลกับอาการบาดเจ็บของผม ผมจะฟิตซ้อมอย่างหนักเพื่อทีมฟิตเนสในไฮโอเฟนและจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แน่นอน 5 ฤดูกาลกับปีศาจแดงนิสลอยลงสนามไป 219 นัดและยิงไปทั้งหมด 150 ประตูแค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความอดทนของนิสลอยทั้งนั้นอันดับ 10 กิเลสพีพาตัวเองเข้ามาและพาตัวเองออกไปอีกหนึ่งดีลที่เจรจากันอย่างลุล่วงแล้วก็คือดีลของคริส กิเลสพีย้ายจากนิวคาสเซิลไปอยู่กับมิดเดิลสโบในปี 1998 ปีกชาวไอร์แลนด์เหนือดูพร้อมสุดๆสำหรับเกมช่วงปรีซั่นกับสิงห์แดงและคาดว่าจะได้รับการเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ในเร็ววันนี้ทว่าในการตรวจร่างกายครั้งสุดท้ายมีการพบว่ากิเลสพีมีปัญหาที่ข้อเท้าซึ่งเป็นปัญหาที่เจ้าตัวปกปิดไว้อยู่นานจนโดนจับได้และการย้ายสโมสรครั้งนั้นก็ล้มเหลวไปทันทีนี่คือการย้ายตัวแบบแปลกๆนี่คือ 10 แข้งผู้ตรวจร่างกายไม่ผ่านด้วยเหตุผลที่ประหลาดที่สุดในโลกของลูกหนังที่รวบรวมมาจาก FFT ในนิตยสารเม้งโชว์ฟุตบอลนำมาทำเป็นคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามกันชอบกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผิดถูกณประการใดขออภัยณที่นี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอเวลาของท่านนั้นน้อยนิดกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ
I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something.
I think we're made of something. Trying to hold my feeling, I don't know what's right. Wanna find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you.